สวัสดีค่ะ วันนี้ก็มาพบกับก็แล้วแต่ปุ้ยนะคะ จากช่อง GooDGirL GonEBaD นั่นเอง ก็ตามที่เราบอกไว้เนาะเรากำลังจะไปซื้อข้าวเหนียวมูนนะคะ มาทาน กันที่บ้าน โดยข้าวเหนียวมูนร้านเนี้ยก็คืออยู่ตรง คือไม่อยู่ในตลาดเตาปูนนะคะ โซนตลาดสดเลย ก็คือเราขับรถเข้าไปเนี่ยจอดในตลาดเตาปูน แล้วก็เดินลงไปในตลาดสด ก็จะมีร้านข้าวเหนียวมูนอยู่หนึ่งร้าน อยู่ในโซนตลาดสดนะคะ ก็คือร้านนั้นแหละที่เราจะไป รีวิวในวันนี้นั่นเองค่ะ นี่นะคะ พอเราเข้ามาจอดรถในตลาดเตาปูนแล้ว เราก็เดินเข้ามาในโซนตลาดสดได้เลยนะคะ ร้านก็จะอยู่ในโซนตลาดสดนี่แหละค่ะ นี่นะคะ ร้านข้าวเหนียวมูนที่เราจะมาซื้อก็คือร้านข้าวเหนียวมูนเจ๊นงนะคะ อยู่ในตลาดเตาปูน อยู่ในส่วนของตลาดสดเลยนะคะ ก็คือขับรถเข้ามาจอดในตลาดเตาปูน แล้วก็ เดินเข้ามาในบริเวณตลาดสดจะเจอร้าน ข้าวเหนียวมูนนี่นะคะ นี่ก็คือเมนูที่ร้านมี สังขยา หน้าปลาแห้ง หน้ากุ้ง หน้ากลอย หน้ากะฉีกนะคะ
และนี่ก็คือพี่นางนะคะ
เอานะคะ
เจ้าของร้าน เดี๋ยวเราจะสั่ง หน้าสังขยานะคะ ปลาแห้งแล้วก็หน้ากุ้ง
นี่เอาแค่อันเดียวเหรอ
แล้วก็จะมีทั้งข้าวเหนียวขาวและข้าวเหนียวดำนะคะ เดี๋ยวสั่งข้าวเหนียวดำเปล่ากลับบ้านด้วยดีกว่า
หน้ากุ้งหนึ่ง
ถ้าช่วงนี้ไม่ใช่หน้าข้าวเหนียวมะม่วงนะคะ ทางร้านจะเปิดประมาณตี 5ถึงประมาณบ่าย 3 โมงเย็น แต่ถ้าเป็นหน้าข้าวเหนียวมะม่วงประมาณกุมภาไปแล้วเนี่ย ทางร้านจะเปิดตั้งแต่ตี 5จนถึงประมาณ6 โมงเย็นนะคะ
ครับ
ค่ะ
นี่นะคะข้าวเหนียวดำหมดไปแล้วนะคะ แล้วก็ข้าวเหนียวก็คือที่ร้านจะทำวันต่อวันเลยนะคะ ส่วนหน้าของข้าวเหนียวเนี่ยก็คือมีครบอย่างที่เราถ่ายไปในมีเมนูที่เขาติดข้างหน้าด้วยเนาะที่เราถ่ายไป อันนี้ก็จะเป็นเนี่ยหน้าที่สำหรับทานกับข้าวเหนียว ก็คือนี่จะเป็นหน้ากะฉีกกับหน้ากลอยนะคะ ซึ่งอันเนี้ยจะหาทานค่อนข้างยากแล้ว สำหรับแบบบางทีคุณพ่อคุณแม่หรือผู้ใหญ่เนี่ยก็คือจะชอบทานนะที่นี่ก็จะมีส่วน อันนี้ก็จะเป็นสังขยาคือหน้ายอดฮิตสำหรับเด็กๆและทุกคนนะคะ หน้ากุ้งอะไรอย่างนี้ ส่วนมะม่วงนะคะ ถ้าเป็นช่วงหน้ามะม่วงร้านที่ร้านก็คือมะม่วง confirm มาว่าหวานเพราะว่าเรามาซื้อทานร้านเนี้ยบ่อย นะคะ นี่ก็ยังจะมี มาซื้อกันอยู่ตลอดเลย มีแบบใส่ถุงแล้วก็ ข้าวเหนียวเปล่านะคะ ทางร้านก็ขายนะคะ เป็นกิโลก็ขายนะคะ กิโลกรัมละ120 บาทนะคะ แล้วย้ำอีกทีถ้าเป็นห่อก็เป็นห่อละ15 บาทนะคะ ก็เหมือนแต่อย่างที่เราซื้อไปนี่ที่เราสั่ง เขาก็จะแยกเป็นห่อๆแล้วก็แยกน้ำกะทิใส่ถุงมาให้นะคะ อย่างนี้เลย
ขายเป็นกิโลก็มีนะเขาขายกิโล
เรา สั่งมานะคะ ทั้งหมด 10 ห่อก็คือสั่งหน้าสังขยาหน้าปลาแห้งเนี่ยเราเป็นคนชอบหน้าปลาแห้งมีสั่งหน้ากุ้งไปฝากพี่สาวเราที่บ้านด้วย แล้วก็สั่งสังขยาไปเผื่อ ไม่ใช่ไปเผื่อไปให้หลานที่บ้านเพราะหลานชอบมาก แล้วก็ แฟนเราชอบข้าวเหนียวดำของที่นี่มากนะคะก็สั่งข้าวเหนียวดำเปล่ากลับบ้านด้วยแล้วเดี๋ยวเราจะเปิดชิมให้ดูด้วยนะคะ ว่าเนี่ยมันแบบหน้าตาเป็นยังไงก็คืออย่างนี้ห่อนะคะ15 บาทนะคะ จะแกะหน้าปลาแห้งมาชิมกันดูนะคะเนี่ยเราชอบหน้าปลาแห้งเราจะแกะหน้าปลาแห้งมาชิมนี่นะคะ1ห่อก็จะมีข้าวเหนียวมูนนี่ ในห่อหนึ่ง15 บาทนะคะ เรา ก็จะราดกะทิก่อนเนาะ นี่นะคะกะทิ อ๋อ ก็ นี่ปลาแห้งนะคะเขาก็แยกใส่ห่อมาให้เลย เรียบร้อยอย่างนี้เลย อีกอันนะคะ เป็นหน้าสังขยายอดฮิตของทุกเพศทุกวัยนะคะ นี่สังขยาชิ้นหนาๆเลย โอ้โห กี่แคลไม่ต้องนับเลยนะคะ สายข้าวเหนียวมูนต้องมา เหนียวหอมหวาน มันมาก อร่อยมากกะทิ หวานมันมากๆนะคะ อร่อยมากข้าวเหนียวมูนนะคะ หวานมัน คือไม่หวานจนเกินไปนะคะ แล้วก็ข้าวเหนียวก็นิ่มมาก ส่วน กะทินะคะ หวานมันดีมากค่ะ อร่อยจริง คือสายข้าวเหนียวมูนนะคะ คือร้านนี้เราแนะนำเลยต้องไม่พลาดนะคะ เราก็ รีวิว ร้านข้าวเหนียวมูนเจ๊นงเสร็จแล้วนะคะ นี่แล้วก็กำลังจะกลับ ก็ตามที่ในช่วงต้นเลยเนาะก็คือร้านเจ๊นงเนี่ยข้าวเหนียวมูนเขาก็คือ หวานมันอร่อยอ่ะนิ่มเนี่ยเราทานมาตั้งแต่มันทานมาหลายปีมากแล้วทานตั้งแต่คุณแม่ยังอยู่ที่จนนี้คุณแม่เสียไปแล้วเราก็ยังทานร้าน พี่นงอยู่นะคะแล้วก็ สำหรับตัวกะทิที่ราดเนี่ยก็หวานมันนะคะโดยร้านเนี่ยเขาจะทำข้าวเหนียวแค่วันละประมาณ30กว่ากิโลอะค่ะแล้วคือก็ขายหมดทุกวันก็อย่างที่พี่หนงเขาบอกไปก็คือถ้าช่วงหน้ามะม่วงเนี่ยก็คือจะขาย แบบหมดไวมากเนี่ยก็ที่เราถ่ายไปก็คือ เรามาซื้อคนก็เข้ามาซื้อตลอดก็คือมันก็จะหมดก่อน6 โมงเย็นนี่แหละพี่ก็บอกปิด6 โมงเนี่ยคือส่วนมากข้าวเหนียวก็จะหมดก่อนตลอดเวลาที่เวลาปิดที่พี่เขาแจ้งเพราะฉะนั้นถ้าใครได้มาแถวนี้นะคะก็ให้มาลองนะคะคือสายข้าวเหนียวมูนใครชอบกินข้าวเหนียวมูนเนี่ยร้านนี้แนะนำว่าเด็ดจริงนะคะไม่ควรพลาดแล้วก็หน้าที่ทานกับข้าวเหนียวนะคะก็มีครบทุกหน้าใครชอบนะคะต้องมาลองนะคะห้ามพลาดเด็ดขาดกับข้าวเหนียวมูนเจ๊นงนะคะในตลาดเตาปูนสำหรับวันนี้นะคะเราก็ลากันไปกับก็แล้วแต่ปุ้ย ใครที่ผ่านเข้ามาดูก็ฝากกด subscribe ช่อง GooDGirL GonEBaD ด้วยนะคะแล้วก็กดไลค์หรือว่ากดกระดิ่งติดตามช่องให้เราด้วยนะคะจะได้รู้ว่าเดี๋ยวเราจะไปรีวิวอะไรกันต่อหรือว่าทางช่องมี เรื่องอื่นหรืออะไร ลงไว้ให้ได้ดูกันไงวันนี้เราก็ขอลาไปก่อนนะคะบ๊ายบาย